สวัสดีครับ ผมเนมเอเวอเรสต์สาขาเทิงนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนประนบบ้านหงาวอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้มาติดตามผลการรักษาหน้ายางตายนึ่งครั้งแรกนะครับผม ครั้งที่แล้วฉีดพ่นไปรักษาแล้วครั้งนี้มาติดตามครั้งแรกนะครับผมครับ เปิดไปแล้วครับพ่อสามีครับ ติดตามผลว่าน้ำยางจะไหลก่อนนะครับ หรือซึมขนาดไหน ต้นนี้คือบ่ออกสักหน่อยครับพ่ออยู่ได้
สักหน่อยเลย
คือแห้งเลยมันก็
มันจะมันนานมันจะเป็นจะ
ซึมๆนี่นะครับ นี่ถือว่าดีขึ้นมาเลยอยู่ได้
ดีเหรอดีดีดี
ดีแล้วปะล่ะ
ดีดี
ครับ
มันถึงต่อมันแต่
มาถึงต่อมาออกเนาะ โอเคครับ ไปต้นต่อไปครับเนาะ ครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากนะครับ เรามาหอต้นนี้ จะออกก็ เปลือกยางทานิ่มมั้งครับป่ะ
นิ่มอยู่
ครับ
เริ่มซึมแล้วเนาะ
ครับครับ สามีแล้วครับป่ะ
กองนี้เนาะ
ครับผม ต้นยางสมบูรณ์แต่บ่มีน้ำยางเนาะ <laughs> ยางน่ะใหญ่สมบูรณ์ บูรณ์ดี โอเค
โอเค ตาดีมาละ
โอเคครับผม เริ่มไหลมาแล้วนะครับผม ครับ ซึมมาแล้วเนาะครับเนาะ ให้เข้ามาพอทำต้นครับ ครับ
หนึ่ง
ครับ
สอง
สาม
สาม
โอเค
จิ้มจิ้มมาแล้ว
ครับ <laughs> นี่ติดตามผลครั้งแรกนะครับเนาะ รักษาไปหนึ่งครั้งนี่คือการติดตามผลนะครับ ครั้งแรก โอเคครับผม เดี๋ยวแหม7 วันจะมาติดตามผลครั้งที่สองนะครับผม ขอบคุณครับ